ค่ะก็ในส่วนของบริเวณปีกทางด้านซ้ายของงานนะคะ เราก็จะมีบูธในการสาธิตอาหารชาวภูไทยนะคะ ก็จะมีให้ชมให้ชิม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าติดใจเราสามารถเลือกซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ซื้อเพื่อนก็ให้ชิมค่ะชิมจนอิ่มก็ได้ค่ะ เพราะว่าจิตใจดีนะคะ ชาวภูไทยสวยสดงดงามทั้งน้ำใจและก็หน้าตานะคะ ก็เชิญมาชมมาชิมตรงนี้นะคะ น้ำลายพละลงแล้วนะ
ชิมได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือคุณหมอควบคุมการผลิตทั้งหมดนะคะ คือทางสาธารณสุข
ปิดท้ายภาษาภูไทยนะครับท่านนายก
จ้าปิดท้ายเป็นภาษาภูไทยกะเฮอทางขอเชิญนะทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาเฮามาในบริเวณงานนี้เฮอมาเฮอกำลังใจในชุมชนของเฮาค่ะมาซิมอาหารภูไทยลองเบิ่งกระดูมันเป็นแนวเลอค่ะมื้อนี้ได้ทั้ง ขนมหวานในทั้งอาหารข้าวอาหารหวานเพลอต่างๆ มีซื้อเพิ่นกะเฮอซิมค่ะมาซิมว่ามันเป็นแนวเลอบูมาซิมมามันแซ่บเป็นแนวเลอมันโนเป็นแนวเลอเนาะเข้าแดะง่าอันเขาเว้านี่ มันเป็นแนวเลอเฮอพี่น้องทางที่มาจากทางไก่มาลองชิมเบิ่งค่ะมื้อนี้กี้กับมาซิมแล้วกะ คืออย่างละอิ่มอยู่แล้วก็เอาเมื่อพร้อมค่ะก็ขอบคุณค่ะเรียนเชิญนะคะ
ครับ
เรียนเชิญทุกๆท่านค่ะ มาเฮ้อหลายๆจะมาซิมบน โฆษณาผ้าพร้อมไม่ได้เท่าอาหารได้ผ้าพร้อมนี่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนเลยนะคะ
เอาโฆษณาผ้าพ่อเอามีผ้าพ่อ
เป็นจากชุมชน เป็นผ้าทอมือเบิ่งว่างอาหารก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งอันนี้เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติค่ะ เป็นผ้าทอมือเป็นผ้าฝ้ายของชาวภูไทย ลักษณะหรือเป็นคือของนายกเซอร์นี่ละนี่กระโตฝ้ายนี่เป็นแนวนี้นี่ เป็นฝ้ายเป็นแนวนี้เพิ่นเอาตามเพิ่นเข็นออกมามันละเป็นอันนี้ก็คือฝ้ายคือ cotton แท้นะคะ อันนี้เป็นฝ้ายเข็นมือ เซอร์ละเย็นสำบายค่ะ พี่น้องมาช็อปมาชิมมาเบิ่งนี่ เมื่อเริ่มไม่ได้ขายแพงได้เม็ดละ200แต่ว่าเย็นสำบายค่ะเซอร์แล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความสวยงามเนาะค่ะนี้เบิ่งเด้อมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องนำไทยที่ไทยผู้ไทยเฮาเนาะเพิ่นเป็นแนวเลอร์มาซอยเพิ่นซื้อ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่เป็นออกจากครัวเรือนโดยตรงนะคะ มาจากครัวเรือนโดยตรงมีแมนมาจากร้านค้าเนาะอันนี้คุณแม่นี่เพิ่นตั้มเองกะมาเบิ่งเนาะมา
ครับ
เข็นเองตั้มเองค่ะทอ
ซอยเดี๋ยวซื้อค่ะ
ครับขอบคุณ
เอง
ค่ะ
นายกครับโอ้ว้าวเก่งเนาะนายกเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นายกสวัสดี
ให้นายพาชิมเราจะนี้นะคะ
ค่ะ
ครับท่านนายก
นายกค่ะ
อันนี้คืออะไรอุ้ย
มาพอดี
เอามาชิม
ชอบเป็นเสียภาพพจน์นะคะคือปกติก็อยู่
ถ่ายรูปพอเนเดอร์ค่ะอย่าเอาไปประชาสัมพันธ์
อันนี้คืออะไรคะน้องกลอย
น้องกระ
อันนี้เป็นกล้วยธรรมชาติไม่ได้เซอร์น้ำตาลไม่ได้เซอร์มะพร้าวได้จ้า อันนี้นะสดๆได้แบบเซอร์มะพร้าวเออนายกลองอยู่บอ
แต่ว่า สำหรับน้อง น้องเป็นคนไม่ธรรมศาสตร์ก็ดองน้องจะต้องได้น้ำตาล
น้ำตาล
ขอโทษนะคะคุณหมอ ถ่ายรูปแล้วคะ
เอามา ลองเลยนายกซิมดูกระดูกเลยผสมเพื่อซิมแบบว่าสดๆร้อนๆ
ถ่ายนายกผูกกับถ่ายนายกนำ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนะฟักทอง เป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อนี่คือบูธแรกนะคะเบาๆนะคะนายกเหลืออ้อมเป็นวงกลมนะคะ
อันนี้นะบีเอาไปแบ่งเพื่อนแบบคนจะบีต่อไหมคะเขาจะ
ให้เพื่อนให้เพื่อน